ลายปลายควยเฮ้ยท่อลายปลายกล้วย ท่อ
กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องช่างแต้มอัพเกรดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มากับโนวาตัวแรงเรานะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องอัพเกรดแล้วก็มาพบกับอ้ำอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถเทน่านิว ไม่มีอะไรมากคันนี้ซื้อสีก็มาดูซื้อสีก่อนนะครับ ตัวนี้สีนี่ทำมาจากใบกงมะม่วงนะครับเดี๋ยวจะเอาสีมาให้ดู นี่ครับสีใบมะม่วงครับ ยำเอาเอง แล้วก็มาดู ชุดปั๊มนะชุดปั๊มนี่เป็นปั๊ม ของแวมโบ้มาดูตามัน เห็นไหมครับ อันนี้ราคาประมาณ700,000เฉพาะมือเบรกนะเนี่ย แล้วก็เรามาดูชุดหน้า ล้อนี่ทำมาจาก ใบ กก มะหุงนะ <laughs> มันเป็นใบกกมะหุงนะอันนี้ไปย้อมสีเอาเอง
ดีเนาะมันขึ้นใบกลมหุงมาเนาะ
แล้วก็ เรามาดู หาก่อน ที่ตกนะนี่ อันนี้เป็นจานของ นิชชิน เป็นจานของนิชชินปั๊ม นี่เป็นของ หมักขี้หินนะ แล้วก็ มาดูชุดเครื่อง ชุดเครื่องนี้ประมาณ ลูก150ชัก5เรามาดูเครื่องดูเครื่องครับ เป็นไงครับ
คาบูแล้วคาบู
คาบูเอ็นโปรอีกแล้วครับร้านนี้ ทำเฉพาะ เครื่องนะแล้วก็ ทำพวกคาบู นั่นแหละ แล้วก็มาดูท่อนะ ท่อลายปลายควยเฮ้ยท่อลายปลายกล้วย ท่อลายปลายดำ แล้วก็ ชุดหลังก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยน
ไม่มีเบรก
<laughs> แล้วก็ เรียกว่าอะไรวะอาร์มยืดนะ เล่นปลาย แล้วก็เล่นต้นนะ อันนี้ เรามาดู โซ่นะ ทำมาจากสังกะสีแล้วก็สเตอร์ทำมาจากสังกะสีครับ รถนี้ไม่มีอะไรมากนะครับถ้า
เรือนไม้ครับเรือนไม้ครับ
เราไปดู เรือนไม้หรอครับ คันนี้ วิ่ง นี่ขึ้นมา160แล้วครับแล้วกลับมาเลข0แล้วก็กลับไป160แล้วก็กลับไปเลข0แล้วกลับ160 160 160ไปเรื่อยๆนะครับแรงเกิน ว่าลูก150นะใครอยากฟังเสียงบ้างเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะ เดินหอบนะคันนี้นะเดินหอบนะตื้อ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  นี่เรามาดูไฟนะ เอาไปเปิดผับได้เลยนะเอา
สตาร์ทใหม่ครับสตาร์ทใหม่ครับ
ใครรถเอาไปเปิดผับได้นะ ใครสนใจมาทำที่ร้านช่างแต้มนะ นั่นแหละ ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะ
สเตอร์ไล่เท่าไหร่ครับสเตอร์
สเตอร์1432ทำมาจากช้างกระชี้นะสเตอร์นะ
รวมคันนี้เต่งเท่าไหร่ครับ
อันนี้เหรอ สูงกว่าเรือดำน้ำอีกครับ
ง่ายฮะมึง
หาเงยบินแล้วกู หาเลย หาเลยนอน
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอัพแต้มอัพเกรดด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากเข้าเพจนะครับเราก็ inbox มานะที่เฟซช่างแต้มอัปเกรดนะแล้วก็ อ้ำเอ๋อนะ inbox เข้ามาเลยใครอยากเข้าเพจ มีของแจกด้วยนะครับ
ชื่อเพจอะไรครับ
แตะอัปเกรดเลสซิ่งนะ ชื่อเพจอัปเกรดเลสซิ่งใครอยากเข้าก็เข้ามาเลยครับมีของแจกทุกสัปดาห์ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย
แรก